A broken heart just needs some time left to bleed. A heart is best when it is kind, warm and sweet. Oh, an open heart will never lie.
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Dowtown ค่ะ และตอนนี้นะคะธัญญาก็อยู่ที่วัดแฮดงยงคุงซานะคะ ที่ปูซานประเทศเกาหลีใต้ค่ะ ซึ่งวัดนี้จะเป็นวัดที่ตั้งอยู่บนโขดหินริมทะเลเลยนะคะ บรรยากาศดีมากๆเลย สร้างขึ้นในสมัยคริสตศักราช 1376 นะคะ วัดนี้คนเกาหลีเขาเชื่อกันว่าถ้ามาขอพรจะสำเร็จผลดีเลยทีเดียวนะคะ โดยเฉพาะในวันปีใหม่นะคะ คนเกาหลีเขาเชื่อกันว่าถ้ามาขอพรในแสงแรกแห่งดวงตะวันของปีใหม่ พรนั้นจะสำเร็จผลอย่างดีที่สุดเลยค่ะ แต่นี่เป็นปีใหม่ไทยไม่รู้ว่าที่มาขอพรวันนี้จะสำเร็จผลด้วยหรือเปล่า น่าเสียดายจริงๆค่ะพี่ต้าไม่อยู่ด้วยนะคะ มาวัดแบบศักดิ์สิทธิ์ขนาดนี้น่าจะอยู่ด้วยกัน แต่พี่ต้าก็แอบใจดีนะคะ ยังชวนแขกรับเชิญพิเศษให้ธัญญาพาเที่ยวด้วยในวันนี้จะได้ไม่เหงาค่ะ จะเป็นใครนั้นเราตามไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ
ช่วงเที่ยวแบบดาว
น้องๆ
อ่าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ และนี่ก็คือแขกรับเชิญพิเศษของเรานะคะ คุณปลื้มจิตร์ถินขาวหรือว่าน้องนิ้งหน่องนั่นเองนะคะ นักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติค่ะ นี่หน่องมาทำอะไรเนี่ย
อ๋ออันนี้ก็คือเหมือนเราเขียนชื่อแล้วก็ที่อยู่ของเราแล้วก็เราขอพรแล้ววันหนึ่งเนี่ยถ้าเกิด
อ๋อเหรอ
หลังคาวัดที่เนี่ยชำรุดหรือว่ามีอะไรแตกหักเสียหายเขาก็จะเอาแผ่นกระเบื้องที่เราเขียนอะขึ้นไปซ่อมแปะข้างบนก็เหมือน
อ๋อเหรอ
ทำให้ พรของเราที่ขอก็จะประสบความสำเร็จเราได้อยู่สูงๆอย่างนี้
น่าสนใจงั้นเดี๋ยวก่อนที่เราจะคุยกับแขกรับเชิญเนี้ยขออนุญาตเขียนบ้างนะคะ
สนใจ แผ่นละ1,000 วอน10,000 วอนค่ะ
10,000 วอน โอเค
น่าสนใจ
ได้เลย ขอเขียนหน่อยนะ
อ่ะเชิญค่ะ
창문을 닫아도 계절은 오고 두 눈을 감아도 는 불고
เรียบร้อยค่ะ ก็จะมีธัญเรเลียเรเองตระกูลนะคะ
อ๋อ
Bangkok Thailand Good luck healthy happy ค่ะ
พี่กัญญาเสร็จแล้วเราต้องเอายกไปวางไว้ทางนู้นค่ะ
เอ้าเหรอ
หนักเหมือนกัน <laughs> ออกกำลังกายบ้าง
หนักใช้ได้หนักใช้ได้เลย แล้วหน่องว่างเหรอคะทำไมถึงมาเกาหลีได้
ก็พอดีเสร็จจากการแข่งขันที่เล่นลีกอาชีพที่ต่างประเทศแล้ววันนี้ว่างพอดีพี่ต้าโทรชวนมาเที่ยวที่เกาหลีก็เลยมา
แล้วเคยไปเล่นอาชีพที่ประเทศไหนบ้างคะ
โอ้ก็เยอะนะคะมี จีนมีเวียดนามมีไปรัสเซียตุรกีจีนเนี่ยไปมา3 ครั้งค่ะ
แล้วชอบประเทศไหนที่สุด
ชอบประเทศไหนที่สุดเหรอที่ไปเล่นมาก็น่าจะเป็นที่ตุรกีนะคะ อากาศดีแล้วก็เมืองสวย
อ่าฮะ แล้วหน่องมาวัดเนี้ยอยากทำอะไรคะ
น้องก็อยากจะมาขอพรค่ะเพราะว่าเขาบอกว่าวัดนี้ขอพรได้หลายรูปแบบมากเลยแล้วหน่องสุขภาพไม่ค่อยดีค่ะเจ็บหลังซ้อมกีฬาก็อยากที่จะมาขอพรเรื่องสุขภาพร่างกาย
อือฮึ อ๋อถ้าขอพรเรื่องสุขภาพที่มี เทพเจ้าที่จะแนะนำนะคะอยู่ตรงนู้นเลยไปเดินไปด้วยกันไป
จริงเหรอ โอเคไปค่ะ
ค่ะนี่ก็คือเทพเจ้ายักษ์ไซยอเดบุนะคะก็คือเทพเจ้าที่จะขอพรในเรื่องของสุขภาพ
สุขภาพ
อ่ะ
งั้นขอตัว
ขอพรกันเลยขอด้วยนะคะ ทะเลสุดยอด
สวยมากวิวด้วย
คนที่เนี่ยเขาเชื่อกันว่าสมัยก่อนที่ดินตรงนี้ภูเขาตรงนี้ภูเขาทงเลเนี่ยแห้งแล้งแล้วก็ไม่มีฝนเลยเทพเจ้าแห่งท้องทะเลก็ได้มาบอกพระศักดิ์สิทธิ์ของที่นี่รูปหนึ่งนะคะบอกว่าให้สร้างวัดตรงที่ตรงนี้แล้วจะมีฝน เขาก็เลยมีการสร้างวัดนี้ขึ้นมาก็คือวัดยงคุงซา
อ๋อเขาก็เชื่อ พี่ว่าดูนี่สิคะเขาให้โยนเหรียญลงไปที่หลังเต่าหรือว่าคนไกลๆที่ถือถ้วยอยู่ค่ะเราอธิษฐานก่อนถ้าเกิด
อือฮึ อ่าฮะ อธิษฐานว่า
อธิษฐานว่าอะไรก็ได้สิ่งที่เราอยากได้แล้วถ้าเกิดเราโยนเหรียญลงเนี่ยก็แสดงว่าสิ่งที่เราอธิษฐานเนี่ยจะเป็นจริง
อ่าฮะ อ๋อเหรอ
มาลองกันไหม
นี่น่าสนใจ
라라라라 감출 수 있을까? 라라라라 숨길 수 있을까?
และตอนนี้นะคะเราสองคนก็อยู่ที่ตลาดคีจังชีจัง
ชีจางชีจาง
ซึ่งใครอยากทานปูตัวใหญ่ๆเนี่ยจะต้องมาที่นี่เขาเรียกว่าอะไรนะ ภาษาเกาหลี
ยองด็อกเทเค
없는 게 메리트.
ช่วงเมนูดาว
โอ้
ตัวใหญ่มาก
สุดๆ
ตัวเบ้อเร่อเลยอ่ะ เนี่ยดูกล้ามดูกล้าม
ใหญ่มากอ่ะ
หนักมาก อันนี้เป็นตัวที่ใหญ่ที่สุดในร้านนะคะ มาจากรัสเซีย
ปูอลาสก้าค่ะ
ปูอลาสก้า
เรามาดูมาว่ามันหนักเท่าไหร่
เรามาชั่งน้ำหนักกันดีกว่า
이미 돌리기엔 너무 늦었다는 걸.
อันนี้น่าจะประมาณ 4 กิโลนะคะ 3.9 4 กิโล
โห
หนัก ก็ประมาณ
หนักมาก
175,000 วอนค่ะ
ปูตัวนี้ประมาณ 5,000 กว่าบาท
5,000 โห
ตัวใหญ่มาก 4 กิโลไหวไหมเราไม่ไหวนะเราอย่ากินมันเลยเนาะ
กินไม่หมดแน่ๆ
สงสารมันด้วยอ่ะไปเอาไปเก็บ ปูขึ้นชื่อของเกาหลีค่ะยองด็อกเทเก หน้าตาเป็นแบบนี
ดูหน้าตา
้
หน้าตาจะ น่ารักกว่าตัวเมื่อกี้นิดนึง
เรามาดูมาว่ากี่กิโล
โอเค
쓸쓸한 식관을 쥐어줬단 내
ตัวนี้เกือบ2 โลค่ะ
ค่ะ
โล8ขีด
ราคา
84,000
ก็ 2,000 กว่าบาทเนาะ
อือหือ
มาขายปูอยู่นี่ไหมถ้าทางได้เลยเนี่ยอันนี้เป็นปูอีกชนิดนึงของเกาหลีนะคะฮิตมากที่เมืองไทยชื่อว่า
โห พุงเกะ
ฮุงเกะ
ตัวนี้ไม่ถึงโลค่ะ6ขีด
ตัวนี้ราคา 26,550 วอนค่ะไม่ถึง 3,000 2,000 กว่าบาท
2,000 กว่าบาท
ไปเอามันคืนดีกว่า
โห
สงสารน่ะเห็นแล้วไม่อยากกินเลยอ่ะ
어떤 누구도 어느 비난할 수 없겠지만 나의 모든 것이었던 수제
สรุปว่าปูตัวนี้เขาลดราคาให้เราเหลือ
50,000 วอน
ไปทานปูกันดีกว่า
กินเลยดีกว่า
ขณะที่เรากำลังรอปูนะคะ เดี๋ยวเรามาพูดถึงเครื่องเคียงก่อนดีกว่า เพราะว่าตามธรรมเนียมของอาหารเกาหลีเขาก็ต้องมีเครื่องเคียงมีผักหลายๆชนิด
เยอะแยะมากมาย
อ่ะให้หน่องแนะนำเลยดีกว่าว่ามีอะไรบ้าง น่าจะ
สาหร่ายสาหร่ายทะเล
ส่วนอันนี้เนี่ย ไม่รู้ว่าอะไร <laughs> มัน หนึบหนึบเหมือนใส่ มายองเนสนะคะ อันต่อไปนี่เป็นเหมือนกิมจิ แต่ว่าไม่ได้ใช้ผักดอง
เป็นผักสดอืม
เผ็ดด้วยค่ะ มีถั่วลิสงต้ม
มะเขือเทศ
มะเขือเทศสดนะคะ แล้วก็
ถั่วแระ
ถั่วแระ <laughs> อันนี้
อันเนี้ยอร่อยที่สุดแล้วหน่องจะบอก
ทรมานใจมากเลย
เขาเรียกอะไรอ่ะเหมือนตัวดักแด้บ้านเราอะค่ะที่เขามาทอดกิน ส่วนอันนี้
อันนี้น่ารักมากเลยอ่ะ เป็นแบบ
กินได้เหรอ
ออกมาแล้ว ตัวนี้นึงอ่ะ
เนอะเค็มๆดีนะ
แล้วก็อันนี้ค่ะ
ซุปสาหร่าย
สาหร่าย อู้ปูมาแล้ว ว้าว น่าทานมากๆอ่ะ
หูยแกะได้น่าทานมาก
ขอบคุณเขาว่าไงนะ ภาษาเกาหลี
คำสมิดา
<laughs>
Life is just a bowl of cherries. Sometimes it is sweet or filled with worries. Don't be afraid when things go wrong, just be strong. When things seems up in the air and everything is so unfair, and you stumble and fall.
เนื้อแบบแน่นมาก
เนื้อแน่นมาก
หวานด้วยค่ะ ว่าแล้วทำไมปูที่นี่ขึ้นชื่อ
Just remember one thing, my friend. When you're under a cloud, just play some music and sing. If one day you lose your way, just remember that I'm here to
นี่ <laughs> น้ำจิ้มเขาเรียกอะไรรู้ป่ะ
เรียกว่าอะไรคะ
รู้ป่ะ รู้
<laughs>
คันจังซอสึ
คันจิงคันจัง
คันจังซอสึซอสึคือซอสค่ะ แล้วก็จะมีวาซาบิ แล้วก็มีต้นหอมอยู่ในนั้น มันก็จะแบบรสชาติเค็มๆ
คนให้เข้ากัน
เผ็ดๆ ขึ้นจมูกหน่อยๆโอ้ยข้าวผัดมันปูน่าทานมากๆเลยค่ะ เหมือนแบบ
ผัด ผัดใส่กระดองมาเลยอ่ะ
เหมือนใส่ผักด้วยเนาะ แล้วก็สาหร่ายอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
มาชิมกันดีกว่า
Don't you give up, keep your chin up. Don't you give up, keep your chin up. Keep your chin up and be happy.
และตอนนี้นะคะเราสองคนก็ยืนอยู่ที่หน้าห้างชินเซเกเซ็นทรัลซิตี้ดีพาร์ตเมนต์สโตร์ค่ะ ซึ่งอยู่ที่ปูซานประเทศเกาหลีใต้นี่เองค่ะ
เนี่ยเหรอคะห้างที่ใหญ่
เนี่ยนะไม่ใหญ่ ใหญ่จะตายจะไม่ใหญ่ได้ยังไง เพราะว่าได้รับการบันทึกว่าเป็นห้างที่ใหญ่ที่สุดในโลกเลย
โหในโลกเลยเหรอคะ
ในโลกเลยค่ะ
โห
ช่วงกิจกรรมดาว สนับสนุนโดย
Uh-huh. Yeah. Because. So. Uh-huh. Yeah. Because. So.
ที่นี่เนี่ยได้รับการบันทึกใน Guinness Book ค่ะว่าเป็นห้างคอมเพล็กซ์ที่ใหญ่ที่สุดในโลก
ในโลก
ในโลกเลยทีเดียว
ในโลกเลยเหรอคะ
เป็นห้างที่มี 14 ชั้นจากบนดิน
อือหือใต้ดิน
และใต้ดินก็มีอีก 4 ชั้น แล้วก็ใช้งบประมาณในการสร้างเท่าไหร่รู้ไหม พันล้านเหรียญสหรัฐอเมริกาแพงมากเลยอะ
โห
จริงๆเขากู้เงินจากพี่เองแหละ
โอ้โหรวยไง
<laughs> รวยที่สุด ก็ที่เนี่ยจะมีสินค้าแบรนด์เนมเกือบทุกยี่ห้อเลยที่ห้างนี้นะคะ และที่สำคัญนะคะไม่ได้มีของขายอย่างเดียว มีกิจกรรมให้เราทำเยอะแยะมากมายเลย
อาทิเช่น
อาทิเช่นเอาที่แรกก่อนเพราะว่าชอบมากเลยกิจกรรมอันนี้นะคะสปาแลนด์ค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าไม่ชอบของร้อน เรามีของเย็นอีกค่ะ เขาเรียกว่าไอซ์ริง แล้วก็มีร้านขายหนังสือที่ใหญ่ใหญ่แบบเขาว่ากันว่าที่นี่เนี่ยมีหนังสือมากกว่า200,000 เล่มเลยทีเดียว
โหแล้วก็หนังสือหายากด้วย
และ ใช่ค่ะ ใครที่แบบหาที่ไหนไม่ได้ มาหาที่นี่
ที่นี่มี
I kissed a virgin today.
สักเล่มนี้แล้วกัน อ่า ไม่รู้เรื่อง ดูจากภาษาก็ ยากที่จะเข้าใจนะคะ เกี่ยวกับนักดนตรีแน่เลยอ่ะเก่งอีก
ตอนนี้กำลังดูหนังสือ เป็นเหมือน ของที่แบบพระมหากษัตริย์เคยใช้ แล้วก็เขาก็จะเขียนถึงรายละเอียดของชิ้นต่างๆเนี่ยในนี้ค่ะ ราคาเท่าไหร่บอกคุณผู้ชมหน่อยสิหน่อง
2 ล้านวอนค่ะ
2 ล้านวอน 60,000 บาท
โอ้โห
โอ้ยแพงนะเนี่ย
แพงมาก
ไปเก็บเถอะ เดี๋ยวทำของเขาพังขึ้นมา
มันเป็นของ
한 번만 기계처럼
โอ้หนักไหม
หนักหนักมาก
มันจะไม่หนักได้ยังไงเล่มนี้20 กิโลค่ะ
โห
สุดยอดอ่ะ
แต่อยากได้นะคะอยากได้
อยากได้แต่ขนไม่ไหว เพราะฉะนั้นเราก็ไว้ที่นี่แล้วกันเนาะถือว่าอย่างน้อยเราก็ได้มาเห็น
อ่า
เนาะ
ใช่
เป็นเขาเรียกหนังสือพิเศษของที่นี่นะคะอย่างตอนต้นที่ได้บอกไว้ถ้าว่าใครอยากที่จะเจอจะหาและหาที่ไหนไม่ได้
ก็มาที่นี่
มาที่นี่เจอแน่นอนค่ะ แล้วตอนนี้นะคะเฮียก็พาน้องหน่องมาที่ตลาดขายของมือสองสุกเจชีจังนะคะซึ่ง เป็นตลาดที่ของถูกมากๆเลยทีเดียวนะคะ
펼쳐진 눈앞에 저 태양이 길을 비춰.
ของถูกใครๆก็ชอบ เอ้ย ไม่ใช่ต้าป่ะ ต้า เฮ้ย ไหนบอกว่ากลับกรุงเทพแล้ว
โอ๊ย โอ๊ย
มานี่เลยคุณผู้ชมคะ
โป๊ะเลย
ยังไงยังไงเนี่ยยังไง
ฮะ
ไหนบอกว่ากลับกรุงเทพแล้ว
ก็จะกลับแล้วแหละ
แล้ว
ก็เปลี่ยนใจอยู่ต่อมากคือจริงๆ
นี่คืออู้งานใช่ไหมไม่ยอมมาถ่ายรายการไม่ยอมไปวัดไม่อยากไปวัดกลัวร้อนค่ะ
ไม่
มาเที่ยวคนเดียวอยากช้อปปิ้งคนเดียวเลย
ชนเลยแต่ว่าแอบพาหน่องมา เป็นตัวแทนแล้วไง
มันไม่ได้คือโอเคอยากมีเกสรับเชิญต้าก็ต้องอยู่ด้วยเข้าใจไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยอยู่ช้อปปิ้งด้วยกันเลย
ก็ต้าก็เบื่อบ้างพี่ย่าก็เดี๋ยวเอะอะไปวัดเดี๋ยวเอะอะไหว้นู่นไหว้นี่ต้าอยากมาช้อปปิ้งบ้างนึกออกไหม
เข้าวัดไม่ได้เข้าวัดไม่ได้ร้อน
แล้วก็คือที่เสียดายอย่างเดียวคือไปทานปู
ร้อน เออใช่ปูเป็นไงอร่อยสุดๆ
ตัวใหญ่มากตัวแบบอย่างเงี้ย
สมน้ำหน้าอดไปกินเลย
ไม่เป็นไรหาทานแล้วเดี๋ยวนี้ ไม่เป็นไรเลยแต่ตอนนี้อยากมาช้อปปิ้ง
ไปเลย ทำงานดูแลแขกรับเชิญเลยไปช้อปปิ้งด้วยกัน
ไม่เดี๋ยวขโมยซีดีเขาไปก่อนเลยโป๊ะแล้วไหนๆก็โป๊ะแล้ว
ไม่ได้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 
เดี๋ยว ไม่ได้
ไม่ได้ต้องทำงาน
อ่ะงั้นฝากซื้อด้วยอ่ะไปเราไปเดินเล่นกันเถอะ
น่าเกลียดที่สุดเก็บ
ไปเราไปเดินเล่นกันเถอะ เนี่ยอันเนี้ยเป็นร้าน second hand อยากดูเปล่า
มาดู
ป่ะ
10,000 วอนค่ะ
เอานี่ไหม จะโค้ด
ใหญ่นะนั่นน่ะเอวนะคะ10,000 วอนตัวละ300 บาท
가슴은 절대로 쉽게.
ขอตังค์ขอตังค์ขอตังค์หน่อย อะไรเนี่ยกล้วยหิวเหรอ มีพกหนึ่งตัว
เป็นยังไงบ้างสำหรับมาทริปนี้ที่ต้าปล่อยไปเที่ยวกับพี่ธัญญา
สนุก
น่าเกลียดที่สุด
สนุกค่ะสนุกยังไม่อยากจะกลับเลยค่ะ
ต่อไปนี้หน่องต้องไปแข่งอะไรอีกที่ไหนยังไงคะ
ก็ปีนี้มีแข่งตลอดทั้งปีเลยค่ะ มีทั้งคัดเลือกโอลิมปิก มีทั้ง World Grand Prix คือยาวทั้งปีเลยค่ะไม่ว่าง
แล้วมีแข่งไปแข่งโอลิมปิกที่ไหน
เนี่ยค่ะเดี๋ยวเดือนพฤษภาคมเนี่ยต้องไปคัดเลือกรอบสุดท้ายก่อน ถ้าเกิดเราคัดผ่านเราก็ได้ไปเล่นโอลิมปิก
โอ้โหก็ขอให้โชคดีเนาะพวกเราคนไทยทุกคนแล้วก็ตัวพี่ธัญญาแล้วก็พี่ต้าก็ขอเชียร์นะคะ ขอให้ได้ไปแข่งโอลิมปิกนะคะแล้วก็สร้างชื่อเสียงกับประเทศไทย แต่สำหรับวันนี้หมดเวลาของรายการ Dowtown แล้วนะคะ ก็ต้องขอบคุณแขกรับเชิญพิเศษของเรามาก ๆ เลยนะคะ คุณปลื้มจิตร์ถินขาวหรือว่าน้องหน่องนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณพี่ธัญญาที่ดูแลเพื่อนตาแทนด้วยนะคะ
ขอบคุณทั้งสองคนเช่นกันค่ะที่พาเที่ยว
พบกันใหม่ทุกวันหยุดนักขัตฤกษ์นะคะ
ทางททบ 5 นะคะ ตอนเวลา 17:25 น.ค่ะ
ค่ะ วันนี้เรา3คนก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ ไปพบกันที่เมืองไทยสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
이제는 한숨 지난 날
โอเค เจนี่หาโอเค ป้ามาจากไหนก็ไม่รู้
รำคาญที่เถียงกันนะคะ เลยมาแปะราคาไว้เลยเท่าไหร่เนี่ย
อันนี้นามบัตรเขา
นามบัตรอ๋อนามบัตรแล้วก็แปะราคา เอาลงไป
ได้ไหม
ฆาตกร มาเต้น
เด็ดเร็วเฮ้
잊어버린다면.